เพื่อนโทรปลุกจนตื่นคลิปมึงคลิปมึงคลิปมึงเออคลิปกู เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ตื่นมานั่งอ่านเมนเอาทีละข้อนะ ไอ้ที่ถามว่ากูเป็นนักร้องมาสามสิบกว่าปีมีอัลบั้มอะไรไม่มีกูเป็นนักร้องงานเลี้ยงไอ้ควายกูจะไปดิ้นรนทำเพลงเองทำไมไม่ดังกูก็เจ็บใจเสียเงินเปล่าเพราะนั้นกูก็ยืมเพลงเขามาร้องเพลงใครดังกูก็ร้องได้หาเงินกลับบ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกู และอีกคนหนึ่งที่ถามว่ากูเกิดในยุคกรุงแตกแล้วรู้ดีมันอยู่ในเหตุการณ์มึงดูปากกูนะ มึงรู้จักคำว่าพงศาวดารไหม เป็นการบันทึกของคนยุคนั้นสู่รุ่นถัดๆไปถูกแปลจากการบันทึกพงศาวดารศิลาจารึกโดยนักโบราณคดี ทำให้เราชนรุ่นหลังที่เกิดหลังไดโนเสาร์เนี่ยได้เข้าใจว่ามีไดโนเสาร์ดังนั้นการที่เรายังรู้ว่านี่เขาเรียกว่าไดโนเสาร์ศิลาจารึกก็จะบอกว่านี่คือเงินพดด้วงเงินรูเงินถุงถุงแดง ในรัชกาลนี้เริ่มผลิตเงินใช้ในรัชกาลนี้เริ่มใช้เงินแทนสิ่งของแทนการแลกเปลี่ยนถูกบันทึกไว้ในหลักศิลาจารึกและส่งต่อมาที่พงศาวดารลงสู่สมุดหนังสือประวัติศาสตร์ในยุคที่จะต้องเรียน เสียกรุงปีพศเท่าไหร่บ้างกี่ครั้งอะไรยังไงไปเปิดเฮียกูอ่านเอากูก็จำไม่ได้หรอกกูก็เรียนจบมานานแล้วครูที่สอนสังคมประวัติศาสตร์กูตอนนี้ก็น่าจะคุยกับรากมะม่วงไปแล้ว แต่เขาน่าจะภาคภูมิใจในตัวกูที่กูยังจำได้ความรู้เท่าหางอึ่งของกูซึ่งดูฉลาดกว่ามึงที่ถามเยอะเลย ไอคนที่บอกว่าปากแจ๋วจังไปรบไหมครับถ้ากูจะเอาตัวกูเองเนี่ยไปเป็นภาระพี่น้องทหารชายแดนกูอยู่เป็นภาระมึงอยู่น้ำหนักตัวกูเนี่ยห้าสิบสองกิโล ส่วนสูงกูเนี่ยเลาะสูงร้อยห้าสิบสี่ แขนกูเนี่ยอย่าว่าจะกำปืนเลยกำหังกูยังเหนื่อยเลย ให้กูไปแบก เอ็ม สิบหก อยู่ชายแดนเหรอตรงข้ามไม่ทันได้ยิงกูหรอก เอ็ม สิบหก ทับกูตายก่อนเมาปืนลั่นใส่ตัวเองตายห่าเพราะนั้นกูขออยู่เป็นภาระหูภาระตาภาระสมองมึงอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวกูไปแล้วมึงจะเหงา ด่าเขาเหมือนเขามาเผาบ้านกู เขายังไม่ได้เผาบ้านกูแต่เขากำลังจะขายแผ่นดินที่บ้านกูตั้งอยู่ถ้าพรุ่งนี้กูตื่นมาแล้วกูใช้สัญชาติเขมรน่ะกูตกใจนะ ถ้ากูตายแล้วป้ายหลุมศพกูเนี่ยต้องเขียนเป็นภาษาเขมรน่ะลูกหลานกูจะกราบไหว้ไม่ถูกนะ แหกปากขนาดนี้รู้เยอะ กูรู้ไม่เยอะหรอกแต่กูก็จำได้ว่าการล่าอาณานิคมของตะวันตกเริ่มขึ้นเมื่อใด เราเสียแผ่นดินส่วนไหนจากการล่าอาณานิคมแล้วทำไมถึงต้องยอมเสียแผ่นดินให้นักล่าอาณานิคมซึ่งยุคนั้นเนี่ยนักล่าอาณานิคมจากตะวันตกที่มาถึงไทยเป็นประเทศแรกๆต้นๆก็คืออังกฤษกับฝรั่งเศสเราเสียดินแดนทั้งหมดสิบสี่ครั้งครั้งสุดท้ายในปีพศสองพันห้าร้อยห้าคือเขาพระวิหารเออในยุคของรัชกาลที่ห้ารศหนึ่งหนึ่งสองคือข้อพิพาทที่แรงที่สุดทำให้รัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์ท่านต้องเสียค่าปรับคือเสียเงินและเสียพื้นที่ริมแม่น้ำโขงเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยต้องการพื้นที่ตรงนั้นติดเขมรเนี่ยเพื่อเป็นทางผ่านขึ้นไปจีนไปเวียดนาม กูก็ไม่ได้รู้เยอะแต่ก็คือกูรู้แหละรู้ว่ามึงอะ <laughs> อีกเรื่องหนึ่ง ที่กูว่ามึงไม่รู้ มึงรู้ไหมว่ารัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงเสียสายพระเนตรข้างหนึ่งตั้งแต่สิบเก้าพรรษา แต่พระองค์ทรงเหลือสายพระเนตรอีกข้างหนึ่งเนี่ย ไว้มองดูประสบนิกรชาวไทยของพระองค์มาตลอดหกสิบปี รัชกาลที่สิบทรงมีอัจฉริยภาพทางการทหารตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เรียนรบพิเศษจากเมืองนอกมีพระสหายที่เป็นหน่วยรบทัพเป็นคนขับเครื่องบินเป็น เพื่อนรบรบในสมัยสงครามสงครามหนึ่งในสมัยที่ประเทศไทยยังปราบกบฏมีคอมมิวนิสต์ เพราะนั้นสิ่งเดียวที่มึงไม่ควรจะจาบจ้วงและก้าวล่วงคือสถาบัน การที่กูบอกว่านักการเมืองคือคนของกษัตริย์ถูกต้อง ในวันที่มึงรับเครื่องราช กล่าวสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระองค์ว่ามึงจะดูแลประชาชนของพระองค์แบ่งเบาภาระพระองค์มึงคือคนของพระราชามึงคือคนของกษัตริย์มึงคือคนของแผ่นดินไทยมึงควรจะทำอะไรที่มีสภาวะผู้นำสูงกว่านี้ช่องนี้ไม่เคยอิงการเมืองใดๆทั้งสิ้นไม่มีกูไม่มีสีเสื้อไม่ว่าพรรคการเมืองใดจะจูบปากกันปิดประตูเด้ากันและกำเนิดพรรคใหม่สายพันธุ์ใหม่อาจจะเป็นเหี้ยหางแดงเหี้ยหางดำหรือว่าเหี้ยสามหัวกูก็ไม่เคยยุ่งตั้งแต่สาวยันแก่กูไม่เคยอิงการเมืองแต่เรื่องเดียวที่กูอดอดรนและทนไม่ได้คือนายกเราไปออดอ้อน คนที่เขาพร้อมจะตีประเทศชาติเราตลอดเวลาโดยที่เขาไม่ต้องการเจรจามาตั้งแต่ต้น ไปเผลอไตไปแบไตไปโทรหาเขานี่แหละคือสิ่งที่กูทนไม่ได้ไอ้โทรหาเขาอะมันเป็นเรื่องส่วนตัวมึงคุยกันสองคนไม่เท่าไหร่หรอกมึงไปเดินเข้าทางเขาไปเข้าเกมเขาแล้วเดินเสือกว่าบอกมึงคนละ มึงเป็นคนละพวกกับทหารของมึงเองเนี่ย กูก็ไม่เข้าใจว่ายุทธศาสตร์การเมืองมึงถูกสอนมายังไง มึงปรับยุทธศาสตร์ยังไงให้คนทั้งประเทศไทยกลับมาสามัคคีกันแล้วเกลียดมึงเนี่ยกูงงมาก เอาล่ะใครที่ยังอยู่ด่ากูก็บางทีกูก็ตอบช้าหน่อยนะกูนอน สมองกูต้องได้รับการพักผ่อนเข้าใจปะ